สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC สาวชันเดย์เด้อ สบายดี FC ทางฝั่งลาว ฝั่งไทย และทางต่างประเทศเด้อ มื้อนี้เนาะ ชันเดย์ก็สิมาถ่ายคลิปอัปเดตข้าวในนาของเฮาเนาะ ที่เฮาหยอดไปแต่เหิงพู้นแล้วเนาะพี่น้อง เหิงแล้วชันเดย์บ่ได้ลงคลิปเนาะ ลืมชันเดย์เบิดละบ่ <laughs> เฮาก็บ่ได้ถ่าย <coughs> คลิปอันนั้นเนาะ ตอนนี้กะแดดบดๆ เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิลงไปเลาะเบิ่งทุ่งนาเนาะ ลงไปเลาะเบิ่งข้าวในนาของเฮาหั้นแหละ ว่าเยอะแล้วบ่เนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงแลงเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็เย็นๆ อยู่ได้เนาะ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาจั่งสิลงไปเนาะ เฮามาเปิดคลิปก่อน เดี๋ยวเฮาลงไปเบิ่งเลย ไปกันเลยจ้า นี่เนาะพี่น้อง ข้าวของเฮากะออกบ่เยอะ <coughs> โอ้ย ยังไออยู่เฮาก็ได้ ไปเดี๋ยวเฮาเลาะขึ้นไปเบิ่งเทิง นี่เนาะ ไฮ่นี่แฮงบางเนาะแม่ ภูเขียวไปแล้วเนาะพี่น้อง นี่งามขนาดโดนนี่ค่ะ สิประมาณนี้เลยเนาะ ตอนนี้เฮาก็ได้มานั่งพักแล้วเนาะ เพราะว่าเฮาเลาะถ่ายเลาะมารายการนั้นดิ อันนี้จะแม่นเฮาได้น้ำขึ้นมาใส่เนาะ ไฮ่นาของเฮาจะมีน้ำหั้นนะ แต่ว่าน้ำของเฮาก็บ่ทั่วถึงซ้ำ เพราะว่ามันมีประมาณ ได้แต่ไฮ่นี้ แล้วก็ได้ประมาณสองสามไฮ่เนาะแม่ ที่แบบอันนั้นนะ ที่แบบมันมีน้ำหั้นนะเนาะ ฝนก็บ่ตก ของคอยแบบบ่ตกหั้นนะเนาะพี่น้อง แบบฮ้องเท่าใดมื้อก็บ่ตก บัดตกกะตกหน่อยเดียวนึงหั้นนะ ตกแฮงอยู่ แต่ว่าตกประมาณบ่ฮอดชั่วโมงเนาะ แล้วกะอันนั้น แล้วกะเซาหั้นนะ ย่างยะ แล้วเราก็เลย แต่เหิงแล้วเราบ่ลงคลิปเนาะ เพราะว่าชันเดย์แบบบ่สบาย บ่สบายแล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิป สวัสดีกล้องหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะแม่ สวัสดีค่ะ ไปไปไป เพราะว่าเราบ่สบายเนาะ ประมาณทิดปลายพู้นแหละเนาะ เราบ่สบายแล้วนะ เราก็เลยบ่ได้ลงคลิป ตั้งแต่เราหยอดข้าวแล้วก็เราก็บ่ได้ถ่ายเลยเนาะ จนว่าข้าวเราก็จนว่าใหญ่แล้ว จนยาวแล้วนะ แบบเป็นกากะ คือสิแม่นรกแบบพอดำแล้วเนาะ แต่หญ้ามันก็มีนะ แล้วก็มีแต่เราก็รักษาหญ้าเอาเนาะ รักษาหญ้าแล้วก็ดูดน้ำใส่หั้นแหละ ดูดน้ำใส่บ่ให้มันแห้งอะไรกันเนาะ แล้วให้มันท่วมหญ้าหั้นนะ แล้วหญ้าก็เลยจะมุง แม่เขาว่า หลังจากนี้เราก็สิเสิร์ฟปุ๋ยบ่แม่
ฝนตกพู้นแหล้วจึงเซา
ฝนตกเนาะฝนตกแล้วเราก็เลยสิหว่านปุ๋ยใส่นะ แต่ว่าตอนเราหยอดนะ เราก็ใส่แล้วปุ๋ยค่ะ
รองพื้นเด้
รองพื้นแล้วเนาะ นี่เราก็ไดน้ำใส่อยู่ได้ ไดน้ำใส่ตลอดเนาะ
ได้ทุกมื้อ ถ้าไม่ได้ผัด
ได้ทุกมื้อ
แห้ง
ทำบ่ได้มันแห้งนะ เสียงรถก็ เสียงรถวันวันบ่ติดก็ยัง เราบ่ได้ลงคลิปเถิกเราก็คิดฮอดพี่น้อง FC เลยเนาะนะ บางอัน เราก็บ่ได้บอกหั้นนะว่าแบบเป็นหยังเราจั่งบ่ได้ลงคลิปเนาะ เราก็บ่ได้บอกพี่น้อง FC ซ้ำว่าเราบ่สบายนะ เราก็เลยมาบอกว่า ที่เราบ่ได้ลงคลิปก็เพราะว่าเราบ่สบายเนาะ เราก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปหั้นนะ ตอนนี้เราดีแล้วเนาะ เราดีแล้วเราก็เลยมาอัปเดตอันคลิปอันข้าวให้พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้ก็เริ่มมืดฝนแล้วบ่จังเนาะ ตอนยังบ่ทันได้ถ่ายจับโทรศัพท์มาถ่ายค่ะ อันนั้นฟ้าดัง ฟ้าดังมาแล้วอยู่ได้ <laughs> พอถ่ายแล้วคือว่ามิดๆนะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ชันเดย์ก็สิขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้อง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ สำหรับ FC เนาะที่เจอเฮาเฮ็ดคลิปแนวเลิกอะสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เนาะ ว่าเฮาก็บ่จักสิถ่ายคอนเทนต์หั้นนะเนาะ สามารถคอมเมนต์บอกได้เนาะ เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปอ่านหั้นนะ เดี๋ยวเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เฮาก็มาอัปเดตข้าวเนาะ โอ้ย เปะหมดเลย เฮาก็ยังบ่ทันได้อันนั้นเนาะ เฮายังอายอยู่นะ แบบเฮาเว้าหลายแล้วเฮาก็อาย นี่ก็พยายามแบบเว้าให้มันสุดคลิปก่อนหั้นนะ แบบอดเอาเนาะ แท้จริงเฮายังอายอยู่ เดี๋ยวคลิปนี้กะ ซันเดย์ก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้อง แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์และก็กดแชร์ให้สาวชันเดย์แหน่เด้อเนาะ ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้เฮาแหน่เด้อ